โอเคครับ สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับวันอ่าวันเมื่อวานคุณครูพีทก็ได้ให้เรานั้นได้จดคำศัพท์ของบทที่สี่นะครับ ลงไปในสมุดแล้ว หวังว่านักเรียนจะได้ไปจดลงในสมุดแล้วนะครับนะถ้าใครยังจดไม่เสร็จก็ทยอยจดนะครับ แล้วก็คนที่ยังไม่ได้เริ่มเลยก็ควรที่จะเริ่มที่จะลงมือได้แล้วนะครับ เอ่องานที่นักเรียนส่งคุณครูมา เดี๋ยวคุณครูจะ ตอนนี้คุณครูกำลังทยอยลงคะแนนอยู่นะครับ ก็เอ่อบางคนเดี๋ยวคุณครูไม่ได้ตอบกลับบ้างอะไรเงี้ยนะครับ นักเรียนไม่ต้องเป็นกังวลใจนะครับ คุณครูกำลังเร่งอ่าลงคะแนนให้นักเรียนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในช่วงที่เป็นออนไลน์อย่างเงี้ยนะครับ คุณครูก็อยากจะ เดี๋ยวคุณครูก็จะลงเฉลยแบบฝึกหัดต่างๆนะครับ ที่เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณครูจะลงเฉลยให้ในไลน์กลุ่มห้องนะครับ คุณครูก็ต้องขอความร่วมมือนักเรียนนะครับ ในการเช็คตรวจจากเฉลยที่คุณครูลงไปให้ในไลน์ห้องเดี๋ยวคุณครูจะลงให้ในในเร็วๆนี้นะครับ แต่ว่าเรื่องของชิ้นงานที่นักเรียนส่งคุณครูมาเดี๋ยวคุณครูจะลงคะแนนให้เลยนะครับ ขอให้นักเรียนทำให้เรียบร้อย แล้วก็ทำให้เสร็จแล้วก็ส่งให้ตรงเวลานะครับ โอเคนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของเราวันนี้นะครับ ก็เป็นใบงานเดิมที่คุณครูให้จดเมื่อคราวก่อน แต่คุณครูจะมาสอนนักเรียนอ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเอ่อมีอยู่ประมาณหกคำที่เราเจอมาแล้วนะอ่ามาดูคำแรกนะครับอ่ะคำนี้คือ bank B A N K ตัวนี้ตัว B A N K นะครับ bank bank นักเรียนออกเสียงตามครูด้วยนะครับ bank ธนาคาร อย่าลืม <laughs> ด้วยนะ คอควายด้วยนะครับ อันนี้คุณครูสอนไปแล้วคราวก่อนนะ อันนี้คือมามารีวิวให้เฉยๆ มาทบทวนให้นะครับคำที่สองอันนี้อ่าลองสะกดพร้อมกันตัวอะไรบ้าง S U P E R M A R K E T นะครับ อันนี้คือสำหรับเพื่อนที่บางครั้งอาจจะยังจำพยัญชนะตัวพิมพ์เล็กไม่ได้นะ ก็ก็ดูไปกับคุณครูนะ S S U P E R M A R K E T นะครับคำนี้อ่านว่ามีคำอ่านให้แล้วนะครับ supermarket supermarket นะครับ ก็คืออะไรครับ ก็คือตลาดสรรพสินค้าหรือ supermarket นั่นเองนะครับ รูปภาพในหนังสือเรามีนะ ใครอยากจะดูเพิ่มเติมมีนะครับ หนังสือเรียนมีนะ หน้าที่ สี่สิบเจ็ด อ่าจะดูภาพประกอบก็ไม่ว่ากันนะครับ supermarket นะครับ อันนี้คือเสียงอ่านที่คุณครูเอามาจาก Oxford Dictionary นะครับ คือเอามาแปลงเป็นภาษาไทยอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ก็แต่ละคนเขาจะเขียนมาเป็นคำอ่านไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้คือสไตล์ของคุณครูพีทนะ เพราะฉะนั้นจะเอาที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ อ่ะต่อไปคำที่สามเราก็เจอมาแล้วคำนี้มีตัวอะไรบ้าง H O S P I T A L นะครับพูดตามครู hospital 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 คือโรงพยาบาล ข้อที่สี่ง่ายๆเลยตัว Z double O นะครับ zoo นะครับ zoo zoo นะครับ ออกเสียงตามคุณครูด้วย zoo นะครับ สวนสัตว์ zoo นะครับ ต่อไปคำที่ห้า S H O P นะครับ shop shop ออกชอช้างยาวๆนิดนึง shop ตัว P ตัวนี้ออกเสียงเป็นคล้ายพอพาน shop ที่แปลว่าร้านค้านะครับคำที่หกอ่ะเอาทีละคำเอาคำนี้ก่อนละกัน มีตัวอะไรบ้าง S W I M นะครับ M I N G นะครับคำนี้อ่านว่า swimming swimming นะครับ swimming ต่อไป P O O L pool pool swimming pool นะครับสระว่ายน้ำอันนี้คือคำที่คุณครูสอนไปแล้วนะ อันนี้ทบทวนคำที่เจ็ดมีตัวอะไรบ้าง N E X T next next เห็นไหม next อย่าลืมเถอะมันด้วยนะครับ next นะครับ next to นะครับ next to ลิ้นพันนิดนึงนะครับ T O to next to อยู่ติดกับนะครับ อันนี้คือเป็นตัวบอกอ่าตำแหน่งนะครับ ต่อไปคำที่แปดครับ B E H I N D behind behind แปลว่าข้างหลังนะครับ behind คำที่เก้าครับ I N in นะครับ I N in เพราะ I ออกเสียงเป็น e e n n ออกเสียง n in นะครับ in แล้วนะ ต่อไปครับ ต่อไปตัวที่สอง F R O N T Front front ออกเสียงตามครูด้วยครับ มี t t ด้วย อันนี้จะเป็น f r ใช่ไหม front O F O ออกเสียงเป็น o o กับ เป็น of in front of in front of แปลว่าข้างหน้านะครับ ต่อไปคำที่สิบนะครับ มีตัวอะไรบ้าง อ่า นี่คือคำใหม่ของเรานะ อ่า เมื่อกี้ เก้า คำที่คุณครูสอนมาคือคำที่เราเรียนมาแล้วประมาณ สองสาม ชั่วโมงแล้วนะครับ ต่อมาคำที่สิบมีตัวอะไรสะกดไปพร้อมกับคุณครูด้วยนะ จะได้ฝึกจำ อันนี้ตัวอะไรครับ ตัว B ตัว O ตัว A T นะครับ O กับ A ออกเสียงสระ O ได้ด้วยนะครับ B O T boat boat ที่แปลว่าเรือนะครับ เรือนะ boat นะครับ ข้อที่สิบเอ็ด T R A I N train A I ออกเสียง A ได้ด้วย train T ออกเสียง T R ออกเสียง R ใช่ไหม train N ออกเสียง N T R N train รถไฟนะครับ train รถไฟนะครับ ต่อไปข้อที่สิบสอง ปกติ I ตัวเดียวโดดๆ ออกเสียงสระอี คล้ายสระอีนะ ทีนี้เขาเรียกว่า magic E word มี E อยู่ด้วย มี I อยู่ด้วย E จะไปบังคับ I มันจะเปลี่ยนเสียงสระของ I จาก E ให้เป็น I นะครับ magic E word นะ คือ E มาเปลี่ยนเสียงตัวเนี้ยให้เปลี่ยนไป มันไม่ใช่ big นะครับ มันเป็น b I k bike bike เห็นไหมครับ เป็นตัว E ก็ออกเสียง I ไปเลยนะครับ มีตัวอะไรบ้าง มี B I K E นะครับ bike จักรยานนะครับ ต่อไป สิบสาม ก็เหมือนกัน magic E word เหมือนเหมือนเดิม E มาบังคับ A ให้ออกเสียง A มันเป็น A ก็ออกเสียง A มันเป็น I ก็ออกเสียง I เห็นไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกันจะไม่ใช่ plan แล้วนะครับ มันจะเป็นอะไรครับ มีตัวอะไรบ้างอ่ะสะกดก่อนก็ได้ P L A N E P ออกเสียง P L ออกเสียง L ใช่ไหม P L A N plane plane เครื่องบิน plane ต่อไป สิบสี่ ครับ สะกดพร้อมกันมีตัวอะไรครับ ตัวแรก B U S bus bus นะครับ ก็คือรถโดยสารประจำทางนะครับ หรือรถบัสนั่นเองนะครับ ข้อสุดท้าย สิบห้า นะครับ อ่ะสะกดพร้อมกันมีตัว C มีตัว A มีตัว R A R ออกเสียง R R นะครับ R C ออกเสียง K K car car นะครับ car หรือ car เฉยๆก็ได้นะครับ car รถยนต์นะครับ โอเค วันนี้คุณครูก็ได้สอนนักเรียนออกเสียงคำไปแล้วนะครับ นักเรียนก็ต้องไปทบทวนด้วยนะครับ ต้องไปทบทวนบ่อยๆนะครับ ยิ่งใครที่ยังจำพยัญชนะในภาษาอังกฤษเป็นตัวพิมพ์เล็กไม่ได้นะครับ ควรที่ต้องไปจดจำแล้วก็ฝึกใช้ให้คุ้นชินอยู่สม่ำเสมอนะครับ แล้วเราก็จะสามารถที่จะจำได้ในที่สุดถ้าเราใช้มันเป็นประจำแล้วก็เป็นชีวิตประจำวันนะครับ พยายามหัดสังเกตเห็นป้าย เอ้ย นี่ตัว F นะ เอ้ย นี่ตัวอะไรแล้วนะ ตัว A อะไรเงี้ย คือพยายามทำให้ภาษาอังกฤษอยู่ในชีวิตเราให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่าภาษาอังกฤษมันไม่ได้ยากและมันไม่ได้ไกลตัวเหมือนที่พวกเราคิดนะครับ อันนี้ฝากนักเรียนไปทบทวนด้วยนะ คุณครูก็พยายามเขียนคำอ่านมา นักเรียนก็ต้องใส่ accent หรือสำเนียงนิดนึงนะครับ ไม่ต้องอ่านแบบตรงตัวแบงอย่างเงี้ยนะ มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับ ก็พยายามใส่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร โทนเสียงหรือการออกเสียงให้มันมีสำเนียงนิดนึงนะครับ พยายามฝึกนะ ยังไงถ้ายังไม่ได้ในรอบแรกก็มาดูวิดีโอของคุณครูซ้ำๆก็ได้นะครับ หรือว่าจะจะหยุดแล้วก็พูดตาม จะหยุดแล้วก็พูดตามก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้เรื่องของคำศัพท์คุณครูขอผ่านนะ เดี๋ยวขอแย้มๆมานิดนึงว่าอาจจะมีการให้นักเรียนอัดเสียงอาจจะมีการให้นักเรียนได้อัดเสียงอ่านอันเนี้ยทั้ง สิบห้า คำสะกดเหมือนครูเมื่อกี้ มีตัว B A N K bank ธนาคารแบบเนี้ยให้อัดเสียงเเดี๋ยวคุณครูจะแจ้งอีกทีนึงนะ ตอนนี้คืออาจจะยังไม่ต้องก่อนก็ได้นะครับ อันนี้คือบอกไว้คร่าวๆเผื่ออาจจะให้นักเรียนฝึกนะครับ เพราะว่าคุณครูอยากฟังเสียงเราว่า เอ๊ะ มีการออกเสียงเป็นอย่างไรบ้างนะครับจำตัวอักษรได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยแจ้งอีกครั้งหนึ่งอันนี้บอกคร่าวๆไว้ว่าอาจจะมีแบบนี้นะ ต่อไปอันนี้คือใบงานของสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนได้จดบันทึกนะ เดี๋ยวครูค่อยส่งเป็นไฟล์รูปภาพให้นะครับ อันนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูตรงนี้นิดนึงก่อน ใบความรู้ unit ที่สี่ Around Town นะครับ อันนี้คือคุณครูก็เอาเขาเรียกว่าอะไรโครงสร้างประโยคมาเพื่อที่จะให้นักเรียนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ สถานการณ์แรกคุณครูเอามาบอกว่าเป็นประโยคคำถามและตอบเกี่ยวกับที่ตั้งของสถานที่ต่างๆ ว่ามันตั้งอยู่ตรงไหน อยู่ใกล้กับอะไร หรืออยู่หน้าอะไร หรืออยู่หลังอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างที่คุณครูให้มานะครับ ก็คือคำนี้นะครับ W H E R E เราอ่านว่า where นะครับ where ที่แปลว่าที่ไหนนะครับ where ที่แปลว่าที่ไหนนะครับ where is the แล้วตามด้วยสถานที่แล้วก็เครื่องหมายคำถาม ประโยคคำถามต้องมี question mark ด้วยประโยคคำถามนะครับ ทีนี้อันนี้ A พูดมาว่า where is the จุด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 อะไรก็ไม่รู้แหละ มันเป็นชื่อสถานที่แล้วแต่เราเราจะถามอะไรก็ได้ B บอกว่า it is แล้วตามด้วยคำบุพบทบอกตำแหน่งคำบุพบทบอกตำแหน่งมีอะไรบ้างก็ที่คุณครูสอนไปเช่น in front of ที่แปลว่าข้างหน้า หรือมีอะไรอีกมี behind เขียนกับปากกาดีกว่าเอาใหม่ มี in front of ที่คุณครูสอนไปที่แปลว่าข้างหน้าใช่ไหมครับ มี behind ที่แปลว่าด้านหลัง มีอะไรอีกมี next to ที่แปลว่าติดกัน แล้วก็ยังมีอีกหลายคำเช่น in ใน on บน อะไรอย่างเงี้ย ได้หมด แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่สิ่งของที่แบบย้ายไปมาได้อะไรเงี้ย ก็เลย ก็เลยเน้นเป็นสามตัวนี้นะครับ นะ in on เราใช้กับสิ่งของที่แบบว่า อ่า เคลื่อนย้าย เคลื่อนย้ายได้ เช่นมือถืออยู่บนโต๊ะ อะไรเงี้ย เออ ก็ ก็เป็นสิ่งของเล็กๆเนี้ยนะครับ เพราะบ้านเราคงไม่ย้ายบ้านจากตรงนี้ไปอยู่บนตึกอะไร คือ คือ คือไม่ยกบ้านทั้งหลังแล้วไปวางอะไรเงี้ย มันไม่ได้เนาะ ก็เลยจะเน้นเฉพาะสามตัวนี้นะครับ เอ่อ โอเค ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างประโยค เช่น A บอกว่า where is the shop เห็นไหมครับ shop เป็นสถานที่เนี่ยตามโครงสร้างเลย โครงสร้างของเราคือ where ที่แปลว่าที่ไหน is อ่าเราก็มาใส่ is ตามด้วยสถานที่ของเราก็คือ the shop สิ่งที่เราอยากรู้คือร้านค้า เพราะเราก็ถามไปเลย where is where is the shop where is the shop where is the shop ถ้าเราอยากรู้ว่าโรงพยาบาลอยู่ไหนก็ where is the hospital where is the hospital หนูสามารถเปลี่ยนตรงเนี้ย ตรงเนี้ย หนูสามารถเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้อะที่เราอยากจะรู้ อันนี้ตัวอย่างประโยคเขาอยากรู้ว่าร้านค้ามันอยู่ไหน ก็ where is the shop where is the shop เห็นไหมครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าโรงเรียนอยู่ที่ไหน where is the ลองพูดสิลูก where is the the อะไรครับ the school นะครับ where is the school นะครับ เป็นต้นนะครับ ทีนี้ B บอกว่าอ่าดูโครงสร้าง B B ก็บอก it is อ่าสถานที่มันสถานที่เดียวเพราะเราแทนมันด้วย it ไปเลย it is ไปเลยนะครับ it is อะไรครับ มันอยู่ข้างหน้าบุพบทบอกตำแหน่งก็นี่ไงสามตัวเนี้ยหนูเอาอะไรก็ได้มาใช้ เนี่ยบุพบทบอกตำแหน่ง เออ จะเป็นข้างหน้า จะเป็นข้างหลัง จะเป็นติดกัน อ่ะก็แล้วแต่ว่ามันอยู่ติดกับอะไรอยู่หลังอะไรหน้าอะไรอย่างอ่าทีนี้อันนี้เขาบอกว่ามันอยู่ข้างหน้าสวนสัตว์นะ ร้านค้าอยู่หน้าสวนสัตว์ เราก็บอกไปเลยว่า is in front of the zoo เห็นไหมครับ มันอยู่ข้างหน้าสวนสัตว์ เห็นไหมครับ ตามโครงสร้างเลยลูก it ก็คือ it is ก็คือ is คำบุพบทของเราก็คือ in front of นะครับ แล้วก็สถานที่ของเราก็คือ the zoo นะครับ เห็นไหมครับ คุณครูก็จะเขียนตามโครงสร้างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนลองไปทำเดี๋ยว อ่า ไออ่า ข้อที่สองเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งวันนี้เอาโครงสร้างแรกก่อนนะครับ ตามนี้เลยนะลูกนะ อ่า ก็คือ where is the dot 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 เป็นสถานที่นะครับ เราใส่สถานที่ที่เราอยากจะรู้ว่า เฮ้ย อยู่ตรงไหน ก็ใส่สถานที่ลงไปเหมือนที่คุณครูพูดเมื่อกี้นะครูบอกว่า อ่าสระว่ายน้ำอยู่ที่ไหน อ่าหนูจะพูดว่าไง สถาน อ่าสระว่ายน้ำอยู่ที่ไหน พูดว่าไงลูก Where is the swimming pool เห็นไหมครับ Where is the swimming pool เห็นไหมครับ ทีนี้ลองตอบ ลองช่วยกันตอบซิว่ามันอยู่หลังอะไรดี อยู่หลังสวนสัตว์ละกัน is หรือว่า it is ก็ได้ it is อยู่ข้างหลังคืออะไรครับข้างหลัง ให้เลือกสามตัว หนึ่ง สอง สาม คืออะไร behind is behind the zoo นะครับ is behind the zoo นะครับ มันอยู่หลังสวนสัตว์ เออ นักเรียนสามารถเอาไปฝึกพูด ฝึกตอบ ฝึกถาม ฝึกตอบได้ นี่มีประโยชน์มาก ๆ นะ คุณครูเจอฝรั่งเนี่ย ประโยคพวกนี้คือเอาไว้สำหรับช่วยเพื่อนฝรั่งได้นะครับ เออ นะ เป็นคนไทยเราต้องเป็นเจ้าบ้านที่เก่ง แล้วก็พูดได้หลายภาษานะครับ เผื่อมีต่างชาติมาเที่ยวนครศรีธรรมราช เราจะได้ อ่าเขาหลงทางมาเราจะได้ช่วยบอกนะครับ อย่างน้อยบอกว่าสถานีตำรวจอยู่ที่ไหนได้ก็ยังดีนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า มาดูหนังสือแบบฝึกหัดนิดนึงนะครับ หน้าที่ สามสิบแปด นี่คุณครูอยากให้หนูเอาไปฝึกทำนะ เขาบอกว่า look look read and write look ที่แปลว่าดู read ที่แปลว่าอ่าน แล้วก็ write ที่แปลว่าเขียนคำนะครับ ก็คือนำ next to in front of behind มาใส่ตรงนี้เลยนะครับ มาใส่ได้เลยเนี่ย มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เออ นะ เราต้องดูรูปภาพเป็นหลักด้วยนะ เช่นข้อที่หนึ่งก็บอก Where is the hospital, please? Where is the hospital, please? โรงพยาบาลอยู่ที่ไหน เราก็ต้องดูก่อน เอ๊ะ นี่โรงพยาบาลมันยังไงเนี่ย แล้วตรงนี้เขาให้คำว่า the school มา มันน่าจะอยู่ยังไงกัน อยู่ติดกัน คำว่าติดกันหนูจะใช้คำว่าอะไรล่ะ Next to, in front of หรือ behind ให้เลือกมาหนึ่งคำแล้วมาใส่ตรงนี้เลยนะ โอเค แค่สามข้อ แล้วก็หน้าที่ สามสิบเก้า อันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ที่อยู่ในตารางเมื่อสักครู่ที่ครูสอนนักเรียนอ่านไปเกี่ยวกับ boat, bike, car, bus อะไรเงี้ย หนูเอามาเติมได้เลยนะครับ ดูจากในตารางได้แล้วเนี่ย ก็โยงเส้นธรรมดานะ โยงเส้นธรรมดา train อ่ะเรียก train เออ ง่ายๆ ไม่ยากนะครับ ทำสองหน้านะ สามสิบแปด กับ สามสิบเก้า นะครับ ถ้านักเรียนมีคำถามสงสัยใดๆเพิ่มเติมให้ถามคุณครูได้เลยนะครับ ในแชทส่วนตัวนะครับ สำหรับวันนี้สำหรับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ คุณครูลิ้นพันแล้ว